สองคนไปชุบใช่ไหม คือเหี้ยอะไรวะนะ ใครเอาเจ็บมาวะน่ะ เอาเจ็บมาสองคนด้วยนะ เขามาโทรเกมเลยไงนะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ คุณ skill check แม่นจังวะ หรือว่าคีย์บอร์ดใหม่เนี่ย เอ้ยอีกแล้ว มันใส่อะไรมันใส่ผมเหรอ ผมไม่น่าผมน่ามันใส่ตรงไหน ไม่ชอบใจหรอ ทำไมยังไม่นอนกันอีกคะ เขาไม่แขวนกันเลยเขาไอ้นี่ไงฟาร์มแต้มกันแล้ว คือถ้าโดนแขวนเมื่อไหร่ก็จบ What? What? อ๋อขวานแดง ก็ว่าอะไรว่างง เดี๋ยวนะทำไมเพื่อนมันแหลกๆวะ ไม่ใช่โปรใช่ไหม อุ้ม ไม่อุ้มเหรอ เชี่ย เฮ้ย อะไรของเขาวะงง ไม่ใช่โปรใช่ไหมนะ อ่ะหายไปละ มาจากไหนวะ All you wanna do is party all night แต่ สองคนไปชุบนึง คือเหี้ยอะไรวะนะ พุ่งแล้วออกข้างบน แปลกๆแล้วนะ สองคนเลย ไมฟีกับคริสแองเจิลเนี่ย การ Dead Hard แล้วก็ ใส่กำแพงแล้วมันจะออกไปเลยเหรอ นี่มันมิติลี้ลับ ก็ เอ้ยเดี๋ยวหมอลำวายุเฮ้ย Zneb เหรอ เฮ้ย Zneb จริงปะเนี่ย เฮ้ย Zneb เฮ้ยกูเจอ Zneb ขอบคุณที่ฆ่ามันครับ
ขอบคุณที่ฆ่ามันครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฆ่ามันละ สองคนนั้น hack ใช่ไหมใช่ใช่สองคนนั้นมัน hack ครับ ไม่ได้ hack เขาเรียกว่าใช้ lag switch ครับ คือเขาใช้โปรแกรมแบบว่าแบบ คือยังไงเกมนี้มันคือต้องเข้าใจว่าเกมนี้มันส่งข้อมูลไปอะแล้วแบบว่า คือถ้าเกิดเราตัดเน็ตตัวเองแบบชั่ววิหนึ่งอะแล้วเราก็วิ่งไปที่อื่นอะตัวเราพอมันส่งข้อมูลอีกทีหนึ่งเราก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งเลย get ปะแบบนี้คือน่าจะประมาณนี้นะ คือมันเรียกว่า lag switch ครับคือเขาจะใช้แบบว่าแบบทำให้เน็ตเขาตัดไปแป๊บไปชั่วครู่หนึ่งอะ แล้วเขาก็ค่อยต่อกลับมาตอนที่เขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว get ปะ
อ๋อ
เออเข้าใจไหมเขาให้ค่อยต่อเน็ตกลับมาแบบตอนที่เขาแบบไปที่อื่นแล้วอะเราก็ตีเขาไม่ได้แล้วอุ้มเขาไม่ได้แล้วแขวนเขาไม่ได้ ประมาณนั้นอะ get ไหม เออ
เอาวะขอบคุ
ไอ้เหี้ยกูจะมาทำ quest ดีๆสัตว์เจอเหี้ยอะไรก็
ณพี่สเนปแล้วกัน ตกใจแฮกแล้วตกใจ Zneb ต่อ กูไม่ต้องตั้งตัวเลยวันนี้ อ่ะอย่างน้อยก็เป็นวันเขาเรียกว่าหลังฝนตกก็มีฟ้าที่สดใสรอเสมอ วันนี้ก็คือตั้งแต่เริ่ม stream มาก็เจอแฮกมาแล้วตาหนึ่งแล้วจากนั้นก็เจอ toxic ไป 3-4 ตา จากนั้นก็เริ่มเก็บที่3คนบ้าง4คนบ้าง แล้วก็มาตาเนี้ย เจอแฮกอีกแล้ว วันนี้เจอแฮก2รอบแล้วนะ แล้วตกใจกว่าคือเจอพี่ Zneb โอ้โห my god งงไปดิ ไม่ถูกเลยทำตัวไม่ถูกเลย